ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็น
คุณแม่ค่ะ
วันคล้ายวันเกิดของลูกชายของผมนะครับ
นี่
ลูกชายผมอยู่ตรงไหนครับ หันมองกล้องหน่อยนะครับ คนนี้นะครับ
อืมวันนี้วันเกิดของลูกชาย
ก็ปีนี้ฉลองวันเกิดให้ลูกชายและลูกสาว
อ่ะ มาหาเฮียฟอร์ด
ไปหาเฮียฟอร์ดนะ
ใกล้กัน
ไปหาเฮียฟอร์ดก่อนนะ
อ่
อ่ะทีนี้เราก็จะต้องร้องเพลงกันเลยนะ อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนลูก ขอให้สอบติดตำรวจนะ ปีนี้นะครับ และเป็นเจ้าคนในคนนะครับป้าอวยพรอ่ะลูก
น้ำลายกระเด็นแล้วเนี่ย
อ่าเร็วอ้าวเป่าได้เพียงเป็นโควิดหรือเปล่าลูก
น้ำลายกระเด็นแล้วอะโย
เย้
เอาละ
เอาละ
ทีนี้ก็เอาเก็บก่อนหรือเอายังไง
เก็บก่อนเก็บก่อน
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ได้ลูก
เอาออกก่อน
อาเทียนกินไม่ได้ แต่เอาเค้กออกก่อนแล้ว
เอาออกก่อนแล้ว
นะ
ที่ข้อควรระวัง
บ้านของเราก็มีความสุขตามอัตภาพนะครับ อืม
มาระวังน้ำแข็ง
อ่ะไปเอาเข้าตู้เย็นก่อน
นะครับเข้าตู้เย็นก่อน
โอเคเข้าตู้เย็นก่อน
ทำไมเอาเข้าตู้เย็นก่อน
ก็ต้องกินกินของหนักก่อนสิลูก
เยอะ
อ่ะลูกถิงนั่งเรียบร้อย
นั่งกันให้เรียบร้อยนะมาม้าไปเอาเก้าอี้สีชมพูอีกตัวเปิดพัดลมด้วยแล้วฟอร์ด
ร้อนมากเลยพ่อ
นะเดี๋ยวอีกหน่อยหนึงนะ
ชายวัน
หนูก็เคยกิน
ก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นวันวันคล้ายวันเกิดของใครต่อไปบอกสิ
หนู
หนูอ่ะแล้วหนูจะกินแบบนี้อีกใช่ไหมมีเยอะแยะเลยโอเคไหมว่าป้าดื่มเป๊ปซี่หน่อย
เอออันนี้ของหนู
โอ้โหมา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 
เอาละทีนี้ก็ เอาจานเลยลูก
เอาจานเลย เจ้าภาพ
ลูกชายครับ
หันดูเจ้าภาพหน่อยเนี่ย
อ่ะของ
อืมเจ้าภาพรักปลารักม้าไหม
ครับ
เออกี่ขวบแล้วกี่ขวบ
กี่ขวบแล้วเนี่ยปีเนี้ย
สิบแปด
สิบแปดขวบ
สิบแปด
แต่เทียนมีเก้าเล่มไง
สิบแปดเนี่ยอ๋อเป็นมงคล
เก้าหน้ามงคล
เออ
อ้าวเก้าหน้า
เก้าหน้า
ใช่
งับ
ปีนี้ลูกถ่ายไว้นะครับ เพื่อนๆ ปีนี้ลูกชายผมสอบตำรวจนะครับยังไงปีนี้ต้องให้ติดใช่ไหมครับ มั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจ
มั่นใจนะครับ โอเคแล้วเราจะมาฉลองกันอีกทีนึงเราจะใส่เครื่องแบบใช่ไหมครับ
อ่า มันอาจจะไม่ใช่
เอาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้โอเคนะครับถ้างั้นวันนี้พวกเรา bye bye สวัสดีกล้องกันก่อนนะ
bye
bye bye
มือบังมือบังครับ
อ่าสวัสดีครับ เย้
ไม่เห็นหนู
เอาไม่เห็นดูเอาไม่เห็นดู
เนี่ยเห็นไหมครับลูกสวัสดีกล้องยังลูก
ไปดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ไปห้องเห็นเหี่ยวฟอร์ดด้วยสาม
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วฟอร์ดนะ
อ่าทีนี้ลูกชายกินเลยลูก
ของหนูของหนู